Two.
いや、府中市内です。あ、はないですね。免許証はあります。あります。
เด็กดื้อกำลังตื่นแล้วเออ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 เด็กดื้อกำลังตื่นแล้วนะคะ เด็กดื้อนะคะ เด็กดื้อกำลังตื่นแล้วนะคะ ไปลูกปะ แม่พาไปชมดอกไม้ จะกินน้ำอ่ะลูก กินน้ำกินน้ำ ตรงสีชมพูน่าจะเป็นสวนของดอกอุเมะทั้งหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวน Fuchu City Local Forest Museum นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพิพิธภัณฑ์ ป่าไม้ท้องถิ่นเมืองฟูสุนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดชมวิวของดอกอุเมะนะคะทุกคนที่ช่วงนี้นะคะกำลังที่จะบานนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับบานสะพรั่งมากๆเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตามเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ พิพิธภัณฑ์ป่าไม้ท้องถิ่นเมืองฟูจู เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง ซึ่งเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเมืองฟูจู ผ่านอาคารเก่าแก่ของแต่ละยุคสมัย มีทั้งโซน indoor และ outdoor ในอาคารมีเรื่องราวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมท้องถิ่น และธรรมชาติของฟูจู จัดแสดงตลอดทั้งปี ทั้งนี้ยังมีท้องฟ้าจำลองให้ดูดวงดาวสวยๆอีกด้วยนะคะ ส่วนด้านนอกรวบรวมอาคารเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และเรื่องราวมากมาย และที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวของดอกไม้หลากหลายชนิด ซึ่งแตกต่างกันไปตามฤดูกาล โดยในห้วงนี้ก็จะมีเทศกาลดอกอุเมะ หรือ Ume musturi ที่จัดขึ้นในห้วงของเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนมีนาคมของทุกปีค่ะ おいで。何何してるの？
ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนของดอกอุเมะนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่ายังไม่บานสะพรั่งนะคะ บานนิดหน่อยนะคะ สมายดิ สวยจังเลย นะ สมายนะลูก <laughs> กำลังมองใครไม่รู้ ฮะ <laughs> ไม่อยากจะมา โอ้ย จะกินน้ำส้มเหรอลูก ฮะ เด็กน้อยจะกินน้ำส้มเหรอคะ กำลังคิดอยู่ว่า อีกประมาณหนึ่งเดือน เราจะมาใหม่นะคะ ถ้าหากบานสะพรั่งนี่คงจะแบบว่าสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดู ดอกออสไปญี่ปุ่นนะคะ เป็นกังหันน้ำนะคะ เป็นบ้านแบบสมัยโบราณนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น บ้านแบบหมู่บ้านชิราคาวากุนะคะทุกคน เป็นลักษณะ ของบ้าน ญี่ปุ่นสมัยโบราณนะคะ ดูนะคะ ความหนา ความหนาของหลังคานะคะ มันจะมีแบบว่า มีต้นอะไรไม่รู้ แล้วก็จะ รองด้วยไม้นะคะ รองด้วยไม้ จะว่าหญ้าคาก็ไม่ใช่ มันมัน มันเหมือนมันเป็นต้นไม้อะ เป็นต้นไม้ อ๋อ มีรถไถด้วยค่ะทุกคน รถไถ ไว้ทำการเกษตรนะคะ บ้านหลังนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะวิธี วิธีการทำ จะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีการทำหลังคานะคะ น่าจะประมาณหกสิบ หกสิบเซนติเมตรได้ เข้ามาดูข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะคะ เป็นบ้านแบบสมัยโบราณนะคะ อืม จะเอา อยากเอาไปทำที่ไทยนะคะ ดูนะ เขาก็จะใช้ไม้ไผ่นะคะ เป็น ทำเป็นฝ้านะคะ ไม้ไผ่ทำเป็นฝ้า สวยค่ะ ไอเดียดี ดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เป็นอะไร อ๋อ ออกมานะคะ ยังคงแบบ ความสวยงามนะคะ ก็จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ทำแบบนี้ค่อนข้างที่จะดูแลรักษายากนะคะ เพราะว่ามัน ง่ายต่อการติดไฟนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ อ่า ที่ก่อไฟเวลาหน้าหนาวนะคะ ที่ชงชาด้วยค่ะตรงนี้ มา มาดูฝั่งนี้กัน เชิญเลย สวยค่ะทุกคน มีความสวยงาม มีแบบมีมนต์เสน่ห์ เสน่ห์มนต์ขลังแบบญี่ปุ่นนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคน กล่องไปรษณีย์ค่ะ ไปรษณีย์เก่าค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์เก่านะคะ มีหลายหลังค่ะทุกคน ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับส่วนนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิวนะคะของดอกอุเมะนะคะที่สวยมากๆอีกที่หนึ่งเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบดอกไม้มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ จะต้องบอกว่าสุโกยแน่ๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้คะเรนจังด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบี บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บด้วย จุ๊บ